สวัสดีครับ กำลังขัดหัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะปาดแล้วนะครับทุกท่าน อันนี้มันจะตีบนิดนึงเพราะเราขัด ตอกผ้านะครับทุกท่านขัดหัวหูกไว้เพราะว่าเอาไว้สืบนะครับผม ค่อยๆกระดิกกระดิกมา เดี๋ยวจะตัดแล้วครับท่านเราต้องตอกผ้านะครับผมจะยากนิดนึง เอาหยิบเอาเลยแบบนี้ พอแบบนี้ เนี่ยคือปิดของอะไร <laughs> พอ เอาเส้นนี้คือขาดมาแล้วนะวันนี้ ขาดมาแต่ย้ำใดเนี่ย